ที่ตอนนี้ดังมากๆนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆนะคะ ภายใน สาม เดือนเนี่ยขายไป สามหมื่นหกพัน กล่องแล้วนะคะ นั่นก็คือ Veronika นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยกินแล้วขาวเร็วขาวไวมากๆ ก็เลยเกิดคำถามเยอะมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีคำถามขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลย แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาไล่ไหมเนี่ยหยุดทานดำไหมนะคะ แนะนำว่าเออบอกเลยนะคะว่าไม่ดำ เพราะว่าวิตามินของเราไม่มีความรุนแรงและไม่มีสารอะไรที่ก่อให้เกิดอาการดำหลังเลิกทานนะคะ แล้วก็ไม่มีกลูตาไทโอนด้วยค่ะ เป็นสารตั้งต้นกลูตาไทโอนอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดทานก็จะไม่ไม่เกิดเอฟเฟกต์ใดๆนะคะ แต่ว่าการหยุดทานแล้วจะดำเนี่ยมันก็คือจะเกิดได้จากตัวเราอย่างเช่นแบบหยุดทานแล้วไปเดินตากแดดไม่ทาครีมกันแดดอย่างนี้มีโอกาสค่ะ
คือ
แล้วก็ทานกี่ซองถึงจะขาวนะคะ ก็คือทานคือทานกี่ซองถึงจะขาวก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยเห็นผลชัดเจนนะคะ แต่ว่ามันก็จะมี step การทานอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอยากขาวไวๆเนี่ยให้ทานวันละสอง สองซองนะคะ เป็นเวลาสามเดือนติดกันสองซองเป็นเวลาสามเดือนติดกันก็คือมันจะทำก็ ช่วงแรกเนี่ยเจ็ดวันแรกถ้าทานวันละสองซองเจ็ดวันแรกจะเห็นในเรื่องความใสก่อนหน้าจะใสผิวจะใสตัวจะสว่างขึ้นพอครบหนึ่งเดือนปุ๊บก็จะขาวขึ้นแล้วพอครบสามเดือนปุ๊บนะคะถ้าทานวันละสองซองครบสามเดือนเนี่ยก็จะขาวขึ้นมาก